ต้องกินกาแฟเนาะพี่น่ะเคยกินอยู่แต่มีความจอดรถกินไว้ตรงไหนแต่ค่ามัน
อื้อหือรสชาติเป็นไงเผ็ดไหม
เป็นแฮดๆครับ
ไอ้รถมาตอนไหนก็บอกเลย
โอ้ยเผ็ดจริงเลย สำลักบอเป็นไงรสชาติเผ็ดไหม
พอเลยครับผม
อืม อันนี้เขาเรียกอะไรยำน้ำจีน
ยำน้ำจีนครับ
ใส่ใส่ใส่อะไรใส่น้ำส้ม
ครับ
อันนี้ใส่หลายอย่างหลายผลิตภัณฑ์อันนี้เสนอคำว่า หลังเราเสนอคำว่า
แฮดครับ
อะไรนะ
แฮด
เสนอคำว่าแฮดแปลว่าอะไร
เพชรครับ เพชรดาดคอ
เพชรดาดตรงคอ แต่มันแบบเชิงสำลักเนาะแบบ
ครับ
<coughs> เมื่อกี้ขึ้นจมูกขึ้นปากเนาะอร่อยใหญ่เลยตอนนี้เราเรามาทำไอเลยนะ
มาคุมลูกเสือเฮลารีหมู่สามครับ
ตัวไข่เราอยู่กันไหนเนาะ
อยู่กับหลังเกษตรครับ
อืมอืมครับกินมากไม่ดีนะครับ มันแหดคอบางทีก็ดีอะบางทีถ้าเกิดบางทีมันก็ไม่แหดนะถ้าเกิดมันเชิงสำลักแบบร้อนจวดๆอะไรเงี้ยมันแหดครับ ครับสารเราดีครับแฮดครับ วันนี้วันที่เท่าไหรลูก
วันนี้วันวันที่ยี่สิบหก
หกมกราหกหกครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ